สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนบอนโคราช Plant แปดสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวนะจะพามาชมไม้ไฮบริดของสวนเรานะคะ นางเอกของเราเลย ตัวนี้ค่ะ โคโลคาเซีย esculenta Inferno falls ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะอยู่ที่ใบที่มีสีม่วงอมดำค่ะ แล้วก็แกนตรงนี้นะคะ แกนกลางที่เป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มไหลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะจะขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้ดูอีกครั้งนะคะว่าเป็นแบบไหน อันนี้เป็นใบใหม่ที่เพิ่งกางค่ะ ตัวนี้แกนเริ่มชมพูแล้วนะคะ แกนสีชมพูตัวนี้นะคะเป็นที่มาของคำว่า Inferno Fall ค่ะ ก็คือธารน้ำตกสีเพลิง ตัวนี้เป็นไม้ไฮบริดโดยคนไทยนะคะ breeding โดยคุณเอม ตั้งชื่อโดยคุณนุกค่ะ ตัวนี้เรามาชมหน่อกันค่ะ ตอนนี้ค่ะที่เห็นหลักๆเลย ชัดๆก็คือ สาม หน่อ แล้วก็หน่อจิ๋วๆตรงนี้ค่ะ สี่ หน่อ แล้วก็มีในดินอีก สอง หน่อ หน่อที่สูงที่สุดนะคะ อัปเดตความสูงณวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า เซนค่ะ ท่านใดสนใจจองคิวหน่อนะคะ สามารถทักแชทสอบถามราคาได้เลยค่ะ